Aquaman and the Lost Kingdom เนี่ยได้มีการปล่อยภาพนิ่งออกมาให้เราได้ดูกันเป็นชุด costume ใหม่นะฮะของภาคสองนี้ แล้วก็มีการบอกด้วยว่า หนังตะลุง Hot News อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับจักรวาลของ ดี ซี อีกเหมือนกันนะฮะใครที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์เรื่อง Aquaman นะฮะ Aquaman ในฉายในปี สองพันสิบแปด ใช่ไหมที่เป็นผลงานการแสดงนำโดยคุณเจสันโมมัว เจสันโมมัวเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นซีรีส์เรื่อง Game of Thrones นะฮะผมก็ดู Game of Thrones แล้วก็รู้สึกว่าไอ้ตาคนนี้เนี่ยเท่นะหล่อนะแต่มันตายตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยอะ เป็นผัวคนแรกโอ๊ยเป็นไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้ เป็นสามีคนแรกของแม่มังกรนั่นเองครับตัวของคุณเจสันโมมัวตอนนั้นเล่นเป็นบทของคาวโดโก้นะฮะดันตายตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยมาเล่นเป็นพระเอกอย่าง Aquaman ซึ่ง Aquaman ในเวอร์ชั่นของ comic เนี่ยจะแตกต่างจะหน้าตาแตกต่างจากคุณเจสันโมมัวอย่างมากเลยเพราะว่า Aquaman ในเวอร์ชั่น comic เนี่ยผมทองตัวขาวนะฮะแต่ว่าเจสันโมมัวครับมาในเวอร์ชั่นที่ผมยาวหนวดเฟิ้มนะฮะเป็นเทพเจ้าโพไซดอนโผล่ออกมาเลยตอนนี้ทางภาพยนตร์เรื่อง Aquaman ภาคสองนะฮะชื่อภาคว่า Aquaman and the Lost Kingdom เนี่ยได้มีการปล่อยภาพนิ่งออกมาให้เราได้ดูกันเป็นชุด costume ใหม่นะฮะของภาคสองนี้แล้วก็มีการบอกด้วยว่าทางภาคสองเนี่ยจะเป็นการบู๊แอคชั่นที่มันยกกำลังสองเลยเพราะว่าเป็นการการลงโดยโดยส่วนตัวเลยครับลงใน ไอ จี ส่วนตัวของเจสันโมมัวเลยครับว่ายกสองชุดใหม่บู๊ยิ่งกว่าเก่าแล้วก็ให้แฟนๆได้คิดกันกับชุดชุดนี้ครับชุดใหม่ของ Aquaman ภาคสองนะฮะบอกได้เลยว่าดูเท่กว่าภาคแรกนะภาคแรกเนี่ยผมรู้สึกเป็นเป็นผมคนเดียวหรือเปล่านะผมรู้สึกว่าผิดหวังกับชุดนะฮะรู้สึกว่ามันเหมือนมันเหมือนมนุษย์ฝักข้าวโพดอะ ข้างล่างนะท่อนล่างเป็นสีเขียวท่อนบนเป็นสีเหลืองนะฮะมีจุดๆๆๆเหมือนข้าวโพดไหมล่ะเออนะแต่ว่าภาคสองนี้ให้เราได้เห็นชุดที่ดูเท่กว่าเดิมนะฮะชุดสีดำเงาแบบโอ้ดูแล้วน่าติดตามมากๆเลยโดยเฉพาะได้ผู้กำกับจากภาคแรกมาอย่างเจมส์วานครับหนึ่งในผู้กำกับที่สร้างจักรวาล Conjuring มาให้เราได้ดูกันแล้วจักรวาล Insidious ให้เราได้ดูกันแล้วนะฮะเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่น่าจับตามองมากๆกับเจมส์วานคนนี้ครับเจมส์วานบอกว่าในภาคนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์สยองขวัญยุค หกสิบ ครับชื่อว่า Planet of the Vampire นะฮะใครอยากจะลองดูแนวทางว่า Aquaman ภาคสองจะเป็นแบบไหนน่าจะออกเป็นแนวสยองขวัญแน่เลยลองไปดูกันได้นะครับเพราะว่าในภาคสองนี่จะเป็นการพูดถึงไอ้ตอนตอนภาคแรกเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งที่พวก Aquaman กับนางเอกเนี่ยกระโดดลงไปในในห้วงลึกของมหาสมุทรใช่ไหมแล้วก็มีไอ้ตัว ไอตัวไอตัวเผ่าไอ้นั่นน่ะที่มันมันพูดไม่เป็นอ่ะที่มันเหมือนผีอ่ะที่มันเหมือนเหมือนพรายทะเลอ่ะออกมาตอมันเต็มเลยแต่มันกลัวแสงนะไอ้พวกนั้นแหละที่จะออกมาในภาคสองนี้นะฮะนักแสดงที่มาเล่นในภาคนี้ก็ยังได้เจสันโมมัวมาเล่นเป็น Aquaman เหมือนเดิมนะฮะมีแอมเบอร์เฮิร์ดนะฮะที่มาเล่นเป็นมิรานะฮะเหมือนเดิมมีวิลเลียมเดฟโฟแพทริกวิลสันนักแสดงคู่บุญของคุณเจมส์วานเลยนะฮะยาย่าอับดุลมาจิกที่สองนะฮะเป็นแบล็กแมนท่ายังกลับมาเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ที่มาสมทบใหม่เลยก็คือพีลูแอสเบกนะฮะเป็นหนึ่งในนักแสดงจากซีรีส์ Game of Thrones ด้วยเหมือนกันที่มาสมทบใน Aquaman ภาคนี้ครับ โดยใน Aquaman ภาคสองเนี่ยมีกำหนดจะฉายในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเราน่าจะได้เห็นตัวอย่างใหม่ของ Aquaman เร็วๆนี้ยังไงก็รอคอยติดตามกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel